ตบๆเนื้อหน่อย คนหาว่าคุณเล่นอาหารอีก
ทำอะไรคนก็หาได้หมดทุกเรื่องเลยพี่
ยุคนี้มันอยู่ยากนะ เพื่อนบอกเฮ้ยเดี๋ยวกูทำสเต็กให้กินแม่งแบบผมแม่งเห็นแม่งแบบยัด ถ้ามึงอยู่บ้านกูมึงตายไปแล้วป้าบปะผัวกูท้องอีก เดินลงไปแคดดี้นายคนอื่นไม่คิดในใจเฮียสเตฟานนี่แม่งดูโคตรส้นตีนอ่ะแม่งคือแว้นชัดๆอ่ะกูว่ากูเท่นะเว้ยสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ครัวอ้ายฟานเดิมนะครับ เป็นครัวอ้ายฟานใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้เวลานานมากนะ กี่เดือนนะ
เกือบสามเดือน
ผมว่าเกินอ่ะ น่าจะสี่แล้วเนี่ย แต่ท้ายสุดเราก็ทำครัวเรียบร้อยแล้วครับ เหนื่อยมากนะ แต่ว่ายังไม่เสร็จนะ ยังไม่เสร็จเลยอีกนิดเดียวนะครับ ยังไม่มีตู้เย็นเลยนะครับ รอตู้เย็นอยู่นะครับ วันนี้เราจะทำเมนูอะไรใช่ไหมก็ผมทำสเต็กเยอะนะ ผมผมเป็นคนชอบกินเนื้อและชอบกินสเต็ก แต่ว่าผมไม่เคยทำ T-bone เลย แล้ววันนี้ตอนที่เราไปดูตอนแรกเราอยากทำพาสต้ายัดไส้ชีสเป็นพาสต้าหอยหอยลูกเท่านี้ สวยมากแต่หายากที่บ้านเรานะ เดี๋ยวเราต้องไปหาโทรไปหาลาดอตต้าด้วยนะ
อ่า
เผื่อว่าเขามีแต่เขาบอกไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับลาดอตต้าถ้าใครยังไม่เคยไปทานเราไปทานได้นะ อร่อยมากเลยเราเคยไปทานแล้ว วันนี้ที่วิลล่าเขามีเนื้อเยอะมาก แล้วเรารู้สึกว่าเนื้อเนื้อพิเศษมากก็เลยคิดว่าเอ้ยทีโบนวันนี้สวยก็เลยทำทีโบนแล้วกัน แล้วก็ส้มเป็นคนไม่กินเนื้อก็เลยทำแซลมอนให้เขากินแล้วกันเพราะช่วงนี้เขา ไอ เอฟ อยู่เหมือนผมด้วยนะครับงั้นเรามาทำ Surf and Turf แล้วกันนะครับ Surf and Turf มันแปลว่า Turf อ่ะก็คือหญ้า
อ่า
Surf ก็คือเหมือนเล่น surfboard อ่ะก็คือทะเลกับ
อย่า
หญ้าก็คือเนื้อวัวกับปลาหรือว่ากุ้งหรืออะไรก็ได้ไงนะครับเพราะฉะนั้นเราจะมาทำเป็นคู่กันไปนะครับ
อ๋อ
แต่วันนี้เน้นเครื่องเคียงนะครับ เราจะมีมันฝรั่ง ผัดกับกระเทียมและโรสแมรี่สูตรพ่อผมโคตรอร่อยนะครับ แล้วก็มันบดเกวี่เยอะๆเพราะไปสั่ง เค เอฟ ซี มาช่วงนี้ ติดนิดนึงนะครับ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราจัด ทำเกวี่เยอะๆเลยแล้วกันอ่ะมาเราเริ่มกันดีกว่าอย่างแรกนะครับ เราต้องหยิบเครื่องปรุงก่อนซึ่งกูลืม วันนี้ผมจะบอกให้นะท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมอยากทำแบบมันฝรั่งที่อร่อยอร่อยเนี่ยมันไม่ใช่แค่คุณตัดมันอย่างเดียวแล้วคุณเอาไปทำนะ แล้วก็มันบดเหมือนกันนะครับ ทุกอย่างที่เราทำเนี่ยมันต้องใช้น้ำดีๆนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงตอนนี้นะครับ เราเคยรีวิวไปแล้ว แล้วผมได้ใช้มาเต็มก็ประมาณกี่เดือนแล้ววะ
โอ้
สองสามเดือนแล้วนะใช่ไหมตั้งแต่เรารีวิวไปดีมากนะครับ
ใช่
ผมล้างผักอ่ะ เดี๋ยวผมโชว์ให้ท่านผู้ชมดูก่อน อันเนี้ยนี่คือซิงค์น้ำก๊อกทั่วไปเลยนะประปาเลยนะอันเนี้ยนะครับ มีทั้งดินทั้งอะไรมาด้วย อันนี้นะครับคือของ Safe นะครับ อาร์ โอ Beyond อันนี้คือน้ำกินเขาจะเขียนไว้เนี่ย เราจะได้ยินเสียงเครื่อง แล้วก็อันเนี้ย คือน้ำที่เขากรองจากประปามาแต่ไม่ใช่น้ำกินแต่กรองให้เราทำอาหาร ถ้าผมต้มพาสต้าผมก็ใช้อันนี้ทำมาม่าก็ใช้อันนี้เพราะว่ามันสะอาดกว่าน้ำประปาปกติอยู่แล้วนะครับเพราะเขากรองมาแล้วแต่ถ้าผมต้องทำซุปทำอะไรผมก็จะใช้น้ำนี้ซึ่งคือน้ำดื่มเลย ดีมากเดี๋ยวผมค่อยมาพูดถึงคุณสมบัติแล้วกันเครื่องแม่งโคตรไฮโซอ่ะของคนไทยทำนะท่านผู้ชมดีกว่าเครื่องกรองนอกอ่ะ อ่ะมาเรามาเริ่มทำเนื้อเลยดีกว่าเฮ้อเฮ้อแต่มันดีจริงอ่ะอันนี้คือ เขาอ่ะ เคยเป็นสปอนเซอร์เราไปแล้วอันนี้ไม่เกี่ยวนะอันนี้ผมพูดให้เพราะมันดีจริงๆอย่างแรกนะครับเนื้อเนี่ยถ้าเราแช่ตู้เย็นไว้อะถ้าแช่ช่อง freeze ก็ต้องออกมา defrost นานมากนะครับก็คือรอให้มันอุณหภูมิมันหายเย็นหายแข็ง แต่ว่าถ้าเราแช่ไว้ในช่อง chill ปกติอะเย็นปกติเนี่ยเราก็ควรเอาออกมาแล้วก็รอให้เป็นอุณหภูมิห้องก่อนนะครับอุณหภูมิปกติก่อนนะครับ แล้วพอเนื้อชิ้นใหญ่ๆทุกคนก็จะชอบบอกพี่ใส่เกลือเยอะเนี่ยเป็นโรคไตเปล่าใส่เกลือเยอะได้เพราะว่าชิ้นมันหนาแล้วพอเราไปทำอะไรมันก็จะ มันพอดีกับเนื้อนะครับ การที่ผมชอบกินทีโบนเนี่ยเหตุผลหลักเลยนะมันเป็นเพราะว่าเราได้เนื้อสองส่วนนะครับเราได้ฝั่งนี้และฝั่งนี้คนละส่วนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้กินแทนที่เหมือนอยากกินแค่เนื้อส่วนเดียวเราก็อยากลองสองส่วนก็อันนี้ได้สองส่วนเลยนะครับในชิ้นเดียวกัน แล้วก็อีกอย่างคือเขามีกระดูกอยู่ กระดูกเนี่ยช่วยทำให้เนื้ออร่อยนะเพราะว่าพอกระดูกมันร้อนเนี่ยมันจะช่วยถ่ายเทความร้อนให้สม่ำเสมอเข้าไปถึงเนื้อเนื้อติดกระดูกเลยอร่อย แล้วก็ตบๆเนื้อหน่อย คนหาว่าคุณเล่นอาหารอีก
ทำอะไรคนก็หาได้หมดทุกเรื่องอะพี่
ยุคนี้มันอยู่ยากนะ ผมมีให้เลือก เราจะใช้กระทะสเตนเลสสตีลแบบนี้ก็ได้ความร้อนก็สม่ำเสมอเหมือนกันแต่ถ้าท่านผู้ชมอยากได้ให้มันเกรียมอะ sear ข้างนอกให้เกรียมผมแนะนำให้ใช้อย่างนี้ และแต่ว่าอันนี้จะได้ feeling เหมือนแบบย่างอะ นึกออกไหมเพราะว่ามันจะมีร่อง อยากได้แบบไหนผมกำลังคิดอยู่ว่าวันนี้ผมอยากกินแบบนี้ ให้เป็นร่องดีกว่า มา ให้ตัวเองเลือกเนี่ยแหละจะทำเป็นเหมือนคนดูมีสิทธิ์เลือก เราใส่น้ำมันที่เนื้อ น้ำมันมะกอกเนี่ยมันหอมนะครับท่านผู้ชมพอท่านผู้ชมย่างเนื้อเนี่ย เราไม่ต้องไปหมักอย่างอื่นเลยผมว่า อย่างที่ผมบอกนะครับถ้าเนื้อมันดีๆท่านผู้ชมใช้แค่เกลือพริกไทยน้ำมันมะกอกนิดนึง เราให้ร้อนๆเลยนะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะพูดไม่ค่อยได้แล้วเพราะผมต้องเปิดที่ดูดควันนะครับ เนี่ยเริ่มร้อนมากๆแล้วพอร้อนเสร็จปั๊บเราต้องการให้มัน sear เร็วนะครับจริงๆเนื้อมันมีหลายแบบถ้าผู้ชมอยากจะแบบใช้ reverse sear ก็ได้ก็คือย่างทำให้มันสุกก่อนแล้วก็ sear ก็ได้จะซูวีก็ได้ให้แบบมันเริ่มสุกได้ที่แล้วก็มา sear อีกทีก็ได้แล้วถ้าผู้ชมจะอยากจะ cold sear ก็ได้นะคือเอาเย็นๆลงไปในกระทะเย็นๆแล้วค่อย ค่อยทำให้กระทะร้อนแล้วมันมีหลายหลายสูตรเหมือนโมทามิยา แต่นี่คือสูตรที่ basic ที่สุดนะครับ นี่แล้วเราก็รอ ไม่ต้องไป นะครับ ไม่ต้องไป กด ไม่ใช่เบอร์เกอร์นะหรอแม่งผมเคยแบบชวนเพื่อนไปที่บ้านตอนเด็กๆอ่ะแล้วเพื่อนบอกเฮ้ยเดี๋ยวกูทำสเต็กให้กินแม่งแบบผมแม่งเห็นแม่งแบบยัด กลับไปกลับมาเป็นสิบรอบกูคิดในใจแบบ ถ้ามึงอยู่บ้านกูมึงตายไปแล้ว พ่อกูซอฟมึงแน่นอน ตอนเด็กกูก็เคยนะมานั่งแบบชื่อชื่อชื่อเล่นป๊าบ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ นี่ คราวนี้เราก็ไม่ต้องไปยุ่งกับสเต็กมันนะครับก็ปล่อยทิ้งมันไว้อย่างนี้เลย คราวนี้เรามาทำแซลมอนส้มกัน ไอกระทะเนี้ยแม่งใช้ยากผมเลยไม่ค่อยอยากใช้แต่พ่อผมชอบใช้ใช้โคตรยากเลยกระทะส้นตีนเนี่ยผมแม่งนึกถึงในใจแบบแม่งคือบอยฮาเลลูยาใครดูว่า มันใช้ยากเพราะมันติดง่าย วิธีที่จะทำให้มันไม่ติดอ่ะซึ่งผมเองยังทำไม่ค่อยได้เลยคือทำให้มันร้อนพอมันร้อนก่อนอ่ะเราเอาน้ำใส่ไปดูถ้าน้ำมันแตกเป็นชิ้นเยอะๆแสดงว่าร้อนไปถ้าน้ำมันไม่ค่อยมันยังไม่เกาะตัวเป็นก้อนเดียวอ่ะก็แสดงว่ามันเย็นไปมันต้องทำให้น้ำเป็นแบบวิ่งได้อ่ะเป็นก้อนเดียวแล้ววิ่งได้ มันถึงจะพอดีแล้วเราค่อยใส่น้ำมันลงไป แล้วก็ค่อยย่างทอดของ โปรตีนป่ะเพราะฉะนั้น ง่ายสุด ง่ายสุดคืออันนี้ เทฟลอนชิลใส่อะไรเข้าไปแม่งไม่มีติดอ่ะแต่ทำเนี้ยแหละ แซลมอนนี้เราเตรียมเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม ใส่เกลือพริกไทยเบสิก เนี่ยเนี่ยเห็นไหมมันร้อนไป อย่างเงี้ยไม่ได้ กวนตีนนะ อ่ะเดี๋ยวผมจะทำให้โคตรร้อนเลย ซึ่งวิธีที่แก้สำหรับส่วนตัวผมนะผมไม่ได้เก่งพอที่จะทำให้มันไม่ติดผมก็คือติดแม่งไปเลย กูมีแม่บ้าน <laughs> ล้อเล่น นั่งขัดเองเนี่ยแหละ มันไม่เกี่ยวกับน้ำมันด้วยนะ มันอยู่ที่อย่างที่ผมบอกอะ่ะมันเป็น micro fracture ในเหล็กพวกนั้นนะไม่เกี่ยวจะท่านผู้ชมอยากจะบอกว่าใส่น้ำมันเยอะก็ติดอยู่ดี เนี่ยติดละติดเลย ผมท้าเลยยังไงก็ติดเพราะว่าอย่างที่ผมบอกอะมันไม่ได้เกี่ยวกับน้ำมันหรืออะไร มันเราต้องทำให้อุณหภูมิมันได้ ใส่กระเทียมให้มีรสชาตินิดนึง เห็นป่ะยังไงก็ติด เนี่ย เนี่ย มันต้องจูนอ่ะมันต้องรู้อุณหภูมิมันอ่ะ มันหามันจริงๆมันใช้เวลาประมาณผมอ่ะใช้เวลาสิบนาที เป๊ะนิดนึงแล้วพอมันได้อุณหภูมิมันแล้วอ่ะหลังจากนั้นอ่ะเราใส่อะไรไปก็ไม่มีทางติด เราจะตัดมันก่อนนะครับ ชิ้นประมาณ ไม่ใหญ่ใหญ่มากอย่าเล็กไปนะ ประมาณนี้พอนะครับด้านนี้เดี๋ยวเราทำมันบด อย่างแรกเลยที่สำคัญที่สุดเกี่ยวกับมันนะครับ ต้องใช้น้ำล้างผมแนะนำนะครับนี่อย่างนี้เลยเพราะพวกผักพวกอะไรพวกนี้มันก็ดูดซึมน้ำเข้าไปนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยบอกว่าท่านผู้ชมถ้าจะล้างผัก จะกินซุปกินอะไรทำอะไรพวกนี้ใช้น้ำดีๆเถอะเพราะว่ารสชาติของอาหารมันเปลี่ยนด้วยถ้าผมจะกินน้ำผมเลยใช้ก๊อกฝั่งซ้ายของเขานะครับนี่ สังเกตไหมท่านผู้ชมจะได้ยินเสียงกูเนี่ยคือเครื่องทำงานอยู่ คือที่ผมอยากจะโชว์ให้ท่านผู้ชมดูมันดีมากนะข้างในเครื่องเนี่ยเขาจะมีกองเจ็ดชั้นน่ะ เขามีแบบเพิ่มแร่ธาตุดักนู่นดักนี่อะไรคือครบจริงๆแล้วไส้กรองเขาได้มาตรฐานระดับโลกด้วยนะครับ เอ็น เอส เอฟ แต่ที่ผมอยากจะโชว์ให้ท่านผู้ชมเห็นคือผมจะเปิดเงี้ยมันจะบอกเราเลย ว่าเนี่ยน้ำเข้ามาประปาเนี่ยคือสามร้อยสามสิบคือไม่ดีนะครับนี่ออกมาเราเนี่ยเขากรองเศษออกไปเหลือจุดเหลือห้าสิบ จากสามร้อยกว่าคือหกเท่าอ่ะ นะครับแล้วเดี๋ยวพอเราใช้ไปเรื่อยมันก็จะลดลงเรื่อยๆนะครับ เนี่ยเหลือสี่สิบแล้ว เธอท่านผู้ชมไม่ต้องห่วงเขาดูแลให้ทุกอย่างและอีกอย่างนึงคือเครื่องนี้มันล้างเองด้วยตื่นตอนเช้ามาไม่ต้องตกใจมันจะมีเสียง เนี่ยคือมันทำการล้างเองแบบเนี้ยเนี่ย cleaning เอง ผมแค่โชว์ให้ท่านผู้ชมดูเฉยๆนะการทำแบบล้างผักล้างอะไรพวกนี้มันสำคัญมากบางทีนะผมช่างแม่งเลย ผมไม่ซีเรียส ผมใช้น้ำไอ้นี่เลย น้ำกรองกินเลย ในน้ำเขาแล้วก็จะมีแมกนีเซียมแคลเซียมและอีกอย่างคือมันเพิ่มออกซิเจนให้ร่างกายเราด้วยนะอันนี้ดีมากเลยมาเรามาทำอาหารกันต่อดีกว่านะครับ แล้วเราก็ยังไม่จบไก่หม้อนี้เอ้กระทะนี้นะครับไม่ต้องห่วงครับ อย่างอย่างแรกเราต้องต้มมันก่อนเทคนิคพ่อผมนะเนี่ย เนี่ยผมใช้น้ำกินเลยนะท่านผู้ชมน้ำที่กองกินเลยเพราะว่า มันมันเข้าอาหารเราอ่ะผมอยากใช้น้ำที่สะอาดสะอาดอ่ะสำคัญมากจริงๆนะท่านผู้ชมเราต้องต้มมันก่อนจริงๆอ่ะผมเป็นคนขี้เกียจ ผมยอมรับเลยปกติผมทำผมก็ไม่ต้มนะ ผมก็จะกินแบบมันที่ทอดไปเลย ซึ่งมันก็จะแบบแข็งกว่านิดนึงแต่สุกนะแต่ผมอยากทำแบบที่พ่อผมทำซึ่งผมชอบกินมากตอนเด็กๆอ่ะ ก็คือเขาจะต้มก่อน ใส่เกลือนะครับตอนทำมันเพราะว่ามันจะช่วยดึงไอ้เมือกออกมาแล้วเราก็รอ ตอนนี้เรามาทำมันบดกันดีกว่า หม้อนี้คืออันที่ผมตื่นเต้นสุด วันนี้ผมจะเล่าอะไรให้ท่านผู้ชมฟังมันตลกมากเลยมันไม่เกี่ยวอะไรนะ แต่คือผมอ่ะ มีเพื่อนเขาเปิดอู่อยู่ ไปเปิดแบบ service รถอ่ะใครอยากได้ล้อแม็กอะไรไปหาเขาได้นะเขาชื่อโหนกสองพันสิบสาม โหนก พี สองพันสิบสามเขามี YouTube ของเขาอยู่ด้วยแล้วพอเนี้ยผมต้องไปตีกอล์ฟแต่คือเบรกมันมีเสียง มันเหมือนผ้าเบรกมันคงไม่ไม่พอดีหรืออะไรก็ไม่รู้ว่ามันก็มี นิดนึงผมก็เลยไหนๆก็ต้องไปแถวนนท์ละก็เลยแวะไปหาแกให้แกช่วยดูเบรกให้หน่อยผมก็คิดว่าน่าจะแบบ เออพี่มันแบบไม่ตรงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยก็เสร็จเรียบร้อยผมไปเสร็จปั๊บผมมามีตีกอล์ฟหกโมงพอดีเพราะว่ามันเป็น night golf ผมก็คิดในใจเออโอเคโหน่งเมื่อไหร่จะเสร็จโหน่งมันก็ลูกค้ามันเยอะไงมันก็ทำหลายที่ แล้วแบบผมก็ถามโหน่งช่วยเร่งให้หน่อยว่าเดี๋ยวต้องไปตีกอล์ฟนี่คือประมาณสองชั่วโมงแล้วโหน่งบอกได้ได้พี่สักพักหนึ่งโหน่งกลับมาบอกว่าพี่ผมว่าไม่ทันว่ะแล้วเดี๋ยวผมขอเช็คเอาให้ละเอียดเลยเพราะไอ้โหน่งมันเป็นคนละเอียดจริงนะเรื่องรถนี่ไว้ใจมันได้ถ้าพี่ไม่ทันพี่เอารถผมไปก่อนก็ได้โหน่งมันขับรถ บี เอ็ม สามสี่ เอ็ม สามสี่ศูนย์น่ะ คือแรงมากมันแต่งมาอย่างเต็มสูบเลยท่ออาคาโพวิดอย่างเงี้ยจริงๆผมเป็นคนไม่ชอบใช้รถคนอื่นนะผมก็ขับปกติอะ ขับ comfort เบาๆขับไปเรื่อย สักพักหนึ่งผมก็ต้องขับไปแต่ว่าสนามกอล์ฟที่นนท์น่ะมันไม่ทันแล้วผมก็เลยต้องขับกลับมาบางนามาตีแถวบางนานะครับพอมาตีแถวบางนาเสร็จปั๊บเนี่ยผมก็ต้องขับมาแต่ผมขับชิลเรื่อยๆไงแต่โหน่งบอกพี่รถเป็นไงบ้างบอกว่ารถมันก็โอเคดีมากเลยขับดีมากนุ่มอะไรเงี้ยบอกพี่พี่ลองขับสปอร์ตยังยังยังไม่เอาพี่ลองเลยผมบอกไม่เอาไม่เอาคุยกับกูเกรงใจผมไม่ชอบไปขับเหยียบรถคนอื่นไงพี่ลองเลยผมอยากให้พี่ลองอ่ะกูลองก็ได้ กดสปอร์ตเสร็จปั๊บท่อแม่งตดรัวอะไรแบบปั๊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 บเสียงแม่งโหดโคตรแบบบูมบูม ผมเฮียรถแม่งมันมากพอขับมาถึงสนามกอล์ฟเสร็จปั๊บ ผมยังอยู่สปอร์ตอยู่ไงแล้วพอเข้าเกียร์หนึ่งเสร็จปั๊บท่ออาคาปวิดแม่งตดแบบปั๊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 บ ปั๊บตลอดอะแล้วกูต้องชะลอขึ้นไป drop กระเป๋าอะขึ้นไปเสร็จปั๊บแม่งคนนายไอ้คนอื่นนี่ก็เล่นแม่งมองหน้าไอ้สัตว์ใครแม่งขับรถคันนี้มาวะ เสียงท่อโคตรดังเลยปั๊บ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 พอลงมาเสร็จปั๊บผมก็ไอ้เหี้ยเปิดกระเป๋าเสร็จปั๊บ drop กระเป๋าลงไปเสร็จปั๊บหัวกูท้องอีกเดินลงไปแคดดี้นายคนอื่นไม่คิดในใจเฮียสเตฟานนี่แม่งดูโคตรส้นตีนอ่ะแม่งคือแว้นชัดๆอ่ะในใจก็คิดในใจกูว่ากูเท่นะเว้ย รถแม่งท่อ Akrapovic อ่ะท่อแพงนะเว้ยท่อสามสี่แสนอ่ะกูคิดว่าไอ้เฮียคนมึงต้องมองกูเท่พอเดินไปเสร็จปั๊บกูว่าไม่มีใครมองกูเท่เลย เราต้องเอาน้ำมันใส่เลยผมแม่งเพลิน แล้วก็โรสแมรี่ใส่นะครับ ใส่เยอะๆได้เลยนะท่านผู้ชม ใส่ก้ามเองได้เลย เดี๋ยวผมทำพวกเครื่องเคียงเสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาลองชิมกันดีกว่าครับเพราะว่ามันบดเนี่ยมันใช้เวลานะครับผมไม่อยากท่านผู้ชมดูนั่งดูผมบดมันนะครับ ไปดูผมบดอย่างอื่นดีกว่า เราจะทำเกรวี่ให้แบบสไตล์ feeling เหมือนที่เรากินกับพวกแบบฟาสต์ฟู้ดอะ ทำเองอะมันทำได้นะแต่ผมแนะนำถ้าอยากได้ feeling เหมือนฟาสต์ฟู้ดที่เรากินนะ ซื้อเป็นซอง อันนี้ไม่ใช่สปอนเรานะซื้อเป็นซองมา feeling ใกล้เคียงสุดนะครับทำง่ายด้วยผมแนะนำนะครับวิธีง่ายๆเลยใส่ลงไปเนี่ยซองหนึ่งน้ำถ้วยหนึ่งคน แล้วก็ไฟกลางนะครับแต่ที่ผมอยากใช้สุดคืออันนี้ อันนี้ผมชอบใส่พริกไทยเยอะ ไม่ต้องใส่เกลือนะครับเพราะว่าส่วนมากเขาจะมีผงชูรสอะไรอยู่ในนั้นนะ แค่นี้แหละรอจนเดือดแล้วก็เอา consistency ที่ท่านผู้ชมชอบแล้วเราก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไง
I don't think I'll make it here alone. 'Cause it's you and only you. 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 Because it's you and only you.
ผมรู้ท่านผู้ชมอ่ะสายตามองตรงไหนอยู่ ใช่เดี๋ยวผมจิ้มให้ก่อนเลยแล้วกันอันนี้ใช่ไหมอันนี้คือแบบ ท่านผู้ชมคงเซ็งอ่ะถ้าไม่ใส่แค่ตรงนี้เพราะว่าแม่มันเป็นเลอะหมดไง แต่เดี๋ยวผมชิมอันนี้ให้ก่อนเลย เหมือน บอกเลยเหมือน มากินเนื้อก่อน จุ่ม pepper sauce เราที่ใส่บรันดีไป นี่ขนาดเนื้อเริ่ม เริ่มเย็นแล้วนะยังอร่อยอ่ะ เชื่อท่านผู้ชมผมเป็นคนไม่กินอาหารเย็นถามหนุ่ยได้ ผมไม่กินอาหารเย็น ถ้าผมกินได้คือมันอร่อยเนื้อมันนุ่มมาก มันเข้ากับ pepper sauce สุดละ เรามากินอีกส่วนดีกว่าส่วนนี้จะนุ่มกว่าอีกท่านผู้ชม แค่กดลิ้นก็ละลายแล้วอะ เริ่มติดคอแล้ว เนี่ยสบาย เพิ่มออกซิเจนให้เลือดแล้ว สบายมากท่านผู้ชมลองไปทำดูนะครับเมนูไหนก็ได้ไม่ต้องทำเหมือนกันเป๊ะนะครับ ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมจะชอบแต่ผมรู้เลยท่านผู้ชมไม่ต้องยากไม่ต้องยากอันนี้ดูไปก็ได้วันไหนค่อยว่างค่อยกิน อันนี้ทำได้เลยวันนี้ท่านผู้ชม ซื้อมันมาบดเหมือนผมใส่นมใส่เนยใส่เกลือพริกไทยนิดนึง แล้วซื้อเกรวี่มาทำผมเชื่อว่าท่านผู้ชมชอบแต่แม่งอร่อยจริงเหมือน ผมว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะ ทำไปฝากพี่โค้ชอยู่ถ้าใครสนใจเครื่องกรองน้ำ อาร์ โอ Beyond ของ Safe นะครับก็ดูลิงก์ด้านล่างได้นะครับ work มากนะครับเดี๋ยวผมให้ทีมงานแล้วน้องผมกินข้าวก่อนแล้วกันนะครับขอบคุณท่านผู้ชมมากนะครับ
I can feel I'm changing. I don't know if I'll ever go back. All the ways that you make me, build me up on the things I lack. I don't ever wanna lose you now. 'Cause I don't think I'll make it here without. 'Cause it's you and only.